วันนี้เราจะมาแกะ กระติกน้ำร้อนตัวใหม่กันนะครับ เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆนะครับ เราจะมาแกะ ชม ภายในด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Smart Home นะครับท่านผู้ชม กล่องสีเขียวนะครับ แพ็คมาอย่างดีครับ มีบับเบิ้ลนะครับกันกระแทกได้นะครับ นี่นะครับสภาพกล่องมานะครับนี่ครับรูปประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะแกะ ดูภายในกันนะครับ อืม รูปร่างกล่องภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมา แกะต้มกาแฟกัน แอนแอนภายในก็ประมาณนี้นะครับมีคู่มือแนะนำด้วยนะครับ นี่นะครับ
ประกันสามปี
อยู่ที่ไหน ก็สั่งได้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นแต่ก่อนเราต้องเดินทางไปที่ร้านไปซื้อนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับเพียงเราอยู่บ้านนะครับ หรืออยู่บ้านสวนนะครับเราก็มีกระติกน้ำร้อน สวยๆนะครับสั่งทางโทรศัพท์มือถือนะครับทางออนไลน์นะครับ รูปร่างก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับน่ารักมากนะครับขนาด พอเหมาะเลยนะครับ นี่ครับมี ที่ล็อกด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มกดด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนะครับ เราก็สั่งมาครับนี่ครับภายใน กว้างๆครับประมาณ สองจุดห้า ลิตรนะครับ เหมาะกับพวกเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำแล้วก็ต้มดูนะครับว่ามันจะเป็น อย่างไรนะครับ เดี๋ยว เอาน้ำมากรอกเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็เติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ก็มีปลั๊กไฟแถมให้ด้วยนะครับนี่ ปลั๊กไฟก็จะเสียบด้านข้างนะครับด้านล่างนะครับ นี่ครับมี คู่มือนะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับการันตีสามปีนะครับแล้วก็ เราสามารถสแกนนะครับ ผ่านโปรแกรม ไลน์ เข้าไปนะครับเพื่อรับ สิทธินะครับ ลงทะเบียนประกัน สินค้านะครับ เดี๋ยวจะมาต้มให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะครับ
ค่าส่งสี่ร้อย
อันนี้ไม่เกินห้าร้อยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ รวมค่าส่งค่าอะไรนะครับ เพียงเราอยู่บ้านนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อทางโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ ใส่กล่องมานะครับ มีโฟมกันกระแทกนะครับ หัวท้ายอย่างดีเลยนะครับนี่ ก็ปิดกล่องก็มีตัวนี้นะครับ ช่วยกันกระแทกนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สีสดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาต้มเสียบปลั๊กต้มด้วยกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กแล้วก็ต้มไปชมด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศอยู่ที่บ้านสวนนะครับ กาแฟยามเช้านะครับ วันนี้เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กสักครู่หนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมพอเราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ไฟก็จะแสดงสถานะ สถานะต้มนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอให้เดือดนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ต้มน้ำร้อนก็ร้อนแล้วนะครับ เปลี่ยนสถานะจากไฟแดงตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นไฟสีเหลืองตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะครับกาแฟเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนะครับนี่นะครับ กาแฟชุดกาแฟของเรานะครับ ก็มีขนมนะครับ คุกกี้ไส้เบอร์รี่นะครับ นี่นะครับ กาแฟทินวันนะครับ สองแก้วนะครับ เดี๋ยวจะมาชง ดื่มด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เราก็เทไปแล้วนะครับ แก้วนี้หนึ่งซองครับ สำหรับแก้วนี้นะครับ สองซองนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบความเข้มนะครับ ความเข้มข้นนะครับ ก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวมากดน้ำใส่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะกดง่ายนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ กดไหลดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้ด้วยนะครับนี่นะครับแก้วต่อไปเลยนะครับ ก็กดปุ่มเหมือนเดิม กดไหลไหลง่ายครับ ไหลดีมากเลยนะครับ รูปลักษณ์ก็สวยงามนะครับนี่นะครับมีภาพ ธรรมชาตินะครับเป็นภาพ background นะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เราก็กินกาแฟจิบกาแฟอยู่ที่บ้านสวนนะครับ นี่นะครับเราก็ออกมาทานกันข้างนอกนะครับนี่ได้แล้วนะครับกาแฟ สองแก้วนะครับ จิบกาแฟยามเช้านะครับชม บรรยากาศนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูกไว้ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ นี่จะเป็นต้นผักนะครับแล้วก็มี ต้นตะคงตะไคร้นะครับ ต้นกล้วยนะครับ ข้างบ้านนะครับ มีใบกระพงกะเพราด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นต้นสักนะครับสักทองก็ต้นบอนต่างๆนะครับ ตะไคร้นะครับ โหระพาฝั่งโน้นนะครับโหระพา นี่กะเพรานะครับแล้วก็ข่า นี่ครับมะนาวได้มา ใหม่นะครับเดี๋ยวจะลง จะลงหลุมวันนี้นะครับจะขุดหลุมแล้วก็ฝังนะครับ รอบๆบ้านนะครับ จิบกาแฟชม สวนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ไหนแบตเต็มยังไปเล่นกับป้าป้าใหญ่ไปได้